เอาเอาโนเฮบนฮักคุณยุ่งกันนะบนเนี้ย
จะพาฟันเอาหนึ่ง
คุณไหม
เนี่ยสิร้อนกินเลยบ่แม่
นี่ว่าออกดีออกดัก
น่ะ บ่มีคนห้านะบ่เคย บ่เห็นหอยคนห้าเลย
ง่ายหดดี
<laughs>
เอาเนี่ยมันทันหด อุ้ย
นี่นี่
ฟันทิพย์ฟันทิพย์เอาเฮิงไปหุ่นก็ได้นะ อืม
ตับยานบ่ได้กินหนูตับน้อย
โบมัน เจ้าบอกเคยหาโนจะเคยเด็กแบบฉันแหละ
สับยานแต่มันมืดมันอ่อน
เขาก็ยังอยากได้หน่อสูงมันเข้าไป
เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้พวกเรากำลังจะมาหาหนอ
ด้ามมันใช่คนเนาะ
หน่อไม้
อยู่เพียงด้าม
ไล่บ่ซ่อน
ป้าถูก
ฮะ
เบิ้งเบิ้งว่ะ
<laughs>
หานี่ก็ดีกันเนี่ยมันต้องไปหุ่นหรอกคนนะ
ไล่คนหนึ่ง
บุ้ง
ฮะ
เอาหนึ่งเนี่ย
ป้าจะผูจีพี
ลูกพันยี่
เดี๋ยวนี้ได้บ่นะ ป้า ไล่เลยไล่ว่า
นี่จะไปเอาหุ่นกันหรอ
นี่นะพี่น้องเอ้ย
เอาสิกันแล้วข้าข้าก็ได้ขึ้นปู
จูบุจิบิ ออนซอนเดนอบง นะปัดโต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 
เอาตรงนี้
เนี่ยว่าพวกมีคนมาเอาว่ะคือไล่
ไปท้ายบึ้งนะก็ได้ดิ
รอเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
บึ้งก็ได้นะ
ว่านี่ว่าได้เหรอได้วะ
ตามเอานอนนะ
มีฮอตอัน
เอาตัดดามเสียมพอเดียว
จับ
อุ้ยนะ เอาแต่ก้อนกับตัวแห้งแล้วก็ได้นะ เนาะ ไปเอาเหวลุมนี่มัน มันทางมาไงอะคือจะขัง เอานี้ก็ได้นะเนี่ยอยู่ น้ำเสียมนี้ก็ได้ ลุมมันนะอันขาวๆนะ
มาหานอพี่น้องมาหานอ มาหาหน้าหรอกนอน
มาเอานอเนาะ มาเอานอพี่น้องดิ โทรปลอดภัย ไปแห่ไรว่า นี่พี่น้อง มาเอานอให้ให้เนี่ย พอโท จะบุจาบิเนาะ แต่อยากมาหาเป็นแต่อยากมาเอาเถอะเด้อ พี่ มันเบิ่งกอเด้อนอเด้อ สั่งหัง จนว่าจิหังตาเนาะ คักแค่คักว่าเนาะ ที่ข้าที่น้องมาเบิ่งก่อนเนาะ คักแค่คักว่า เอาก้อนนี่ก็ได้แล้วแหละเนาะ เดี๋ยวสิกดนอให้เบิ่งด้วยเนาะ คือฝนย้อยน่ะ นอบ่อึดบ่อยาก หรือว่าบ่กลก็เอาหาฟันฟันเอาก็ได้ หน่อยอยู่ สำอยากได้อันนั้นมันก็ อยากได้โตจุบุนะ โอ้ my god ผัดออกครึ่งหนึ่งก่อนห้าดาบมันนะ เพราะว่าเป็นดาบเสียมสิไปกลนอ
โอ้ยุงกัด
เขาว่ามียุงหลายนะเหี่ยวเนี่ย
อืม
มาเห็นมาซะ มาคุยสิ
เอาหมูซอสเป็นผู้สับซะ
คุยสิกลตัดออกได้ก่อนบ่ ยาวหด
ไหนครับลง
อืม นี่
น้องผู้ซอสกดเด้อ ฟ้าผีลึกเลย
นี่นี่เอาเดี๋ยวได้ เอามาตัด
<laughs> ง่ายจ้าสนอกเลย
เอานอนนี่มันหาหน่อย
<laughs> เอาง่ายจ้าง่ายเงาง่ายเงา บ่แข้งเลยซ่อนเถอะนะ ยังไปสับอีก
บ่อ่อนคือจะหุ่นเลยหน่อย
ฮะ
บ่อ่อนคืออยู่บนน้ำหุ่นเนาะ มันแข็งอันเนี้ย
ได้บ่อ่อนมาซับนี่นะ
ว้าว
สองน้อยน้อยเอา
เบิ่งน่ะ
ไล่จ่าไล่เงาเบิ่งสิปิดซ่องเบิ่ง อ่อนสอนเนาะพี่น้องเนาะ เนาะตับเต้าเนาะนี่บ่เป็นเอาเนาะ เจอนอนในดินเนี่ยคักไปซะเนาะ มีอยู่บ่ฮะ
ผมนี้
เอาก้นก้นก้น นี่สับเอาเนาะ
จะไม่ไหวยุงนะ ง่ายหดดี
<laughs> แต่เหลืองอยู่บ่ดำเสียมนะ อืม
เอาเนี่ยมันชันหด เขาไม่อยากนอนตึงนะ ตัวเดียวบนนอน
จุบุจิบินี่นะ นี่เนาะ
เอาปะมันเงาก่อนมันนะจึงมาเอาเอา
ปะโถ กายามกินโอ้
เอาเอาโอเค เดี๋ยวเขากินยุ่งกันนะบนเนี้ย
จะพาฟันเอาหนึ่ง
เอาเปาะ
เอาไปปอกอยู่บ้านเอาไป
ป่ะ หบไม่มันนั่งไง อืม
ฮะ
พวกนี้ก็ได้นะ โถ่ นั่งขับตัดเอากันเลย
ยุงยุงยุงมากดไปกดไป
เลย
เป็นจะได้
อ๋อขักแขกขักว่า
ไล่หนึ่ง
ร้ายขนาดเลย ครั้งแรกเกิดมาหีมาเห็นนอนร้ายจริงว่ะ
<laughs> พี่น้องโอ้ยใครเป็นเจอกันเจอค่ำจะนี้แท้ไข่วะเนาะ
รวยไว้อยู่เนาะ
อ่า
ถูกไหม
เนี่ยสิร้อนกินเลยมั้งแม่
นี่ว่าออกดีออกดัก
น่ะ บ่มีคนห้านะบ่เคย บ่เห็นหอยคนห้าเลย อันนี้ก็แม่นั่นเอาเมื่อกี้นี่ซื้อในตัวนี้นะ ปัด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 นี่ พูดนะ
โอ้ อืม
เอาไปแกล้งอยู่ ต่างประเทศเด้อ เวียงจันทน์เด้อ
ไปเนาะ
โอ้พิลึกพิลึกพิลึก ออมจอดเลย
ออมจวดนะเต็มแต่นอน
นี่
จวดให้เบิ่งกันแหละพี่น้อง
กำลังสีออกก็มี บ่มีแต่เฉพาะก่อเดียวนี่เลย อยู่ลุ่มพุ่นก็แห่งคักพุ่น
ก็มันก็คือกันแหละ
พุ่นอยู่ลุ่มพุ่นนะ
โอ้มาหลายเอาแผลเอาวาเนาะ
<laughs> ขนาดนั้น ฝาวงหักไปเด่นเลยอย่างเนาะ
อืมนี่แหละ
ดูนะเฮ็ดหอยหัก หักมาไม้เมื่อกี้นี้นี่ตัวนี้นะ
ไปเอามันแหละเนาะไว้แล้ว
ไป ได้ละ
อันนี้บนรถแล้ว กัดกัดนานาแดงบ่ละ
ออมเลย ออมจอดไว้เลย
เรื่องที่ตายอยู่ลุมอยู่
จีปอกหรือบ่ปอก
เออ
ฮะ
เกาะมันก็ไปหน้า เกาะแหละเกาะอะไรจ๊ะ
อยู่แคมป์สวนที่ซื้อเลยเหรอพี่น้อง อยู่ก้อนนี้ก็พอแล้วมันบ่ เนี่ยจุบุจิบิจากน้อยนี่เต็มหมดเลยเนาะ เห็นบ่
อืม
จะรอจะเล่อยู่นี่ดิ เห็นบ่มักบ่พี่น้องน้องนะ
โอ้ถูก มาสองก้อนก็ได้แล้ว
นี่ จุบุจิบิไก่ซีอ้อนี่ดิเต็ม
ว่าจะไปหาเก็บน้ำ
นะ
จะมียุ่งเลย
ตัวนี้ก็ไก่ซีอ้อนี่ดิ จะบนเจนเบน โอ้โอ้โอ้ โอ้มือกองสิล้ม นี่อันตัวเขาห้าได้
ตัวเดียวสองตัวเดียวเลย
อืม
แต่ว่าเขาบ่ได้เอาหมดเนาะ
งามบ่ ปอกนิดนึงก่อนเนาะ มาพี่น้องปอกนอกกันเด้อ ปอกนอกซาเป่าก่อน เป่าตัวนั้นมาใส่ได้ก่อนเอาไปสั้นจับไป
งาม
อ่ะจับไปจับจับอยู่นี่จับอยู่นี่จับอยู่นี่ เดี๋ยวไปเอาเป่านั้นก่อน
กระเป๋านอนมาใส่นอก่อนพี่น้อง หน่อไม้อีสัง นี่คือหน่อไม้บง หน่อไม้บงเขาว่าเขาสิไปเห็ดนกคือ
นี่ เอา นี่ ผลงาน มาเบิ่งผลงานกันพี่น้อง
สิปอกปะเนาะ
นอไล่บอ มาแม่ จ้าเอ บู
นอเต็มเป๋า
นี่ ผู้ซ้อนจัดการ
นี่เอามาเต็มดุมคนนี้ อ่า ครั้งแรกเลยฮะโนเจ้าเนาะ
ครั้งแรกโอ้ยนี่ก็ได้ อันนี้แข้งหน่อยนี่เนาะ สับลุ่มพอเนาะ
อืม
ยานบริกินเด้
เดี๋ยวได้ขับลมหัว ยุงยุงยุง เห็ดปองเห็ดปองเป็นยุง
เหงาเองอยู่ หนักทีเนาะ
อืมถัดออกรถอันแข็งๆนะ
กินบ่ได้นี่
อืม แต่ว่านอนเคียบน้ำมันอ่อนๆจ้ะนะ มันจะเป็นอันนี้มันเนาะมันโหนเลยเนาะ ลิลิลงมาแม่ ฟันฟันลิลงมานะ ไม่เห็นบอกว่าจะตัดแข็งหุ่น แข็งไรเอาไปกันนักซื่อๆเนี่ย ตัดเอาแต่บนอ่อนมาเลย จะบ่เคยหานอนจะคืนบ่
ครั้งแรกในชีวิต อย่าว่ากันทอดพี่น้อง
เดี๋ยวก็มาเจอบนนอนร้ายอีกเนาะ
<laughs>
ถัดออกรถตีนแข็งๆนะ เอาไปเอาไปเห็ดกับเป็นเอานะ
อันนี้เป็นตะกินบ่เนี่ย
เป็นบ่เป็นหยังละหนอสูงแห้งคัก ไปเห็ดหนอเกลือหนอเซนะ คันเขาไปเห็ดหนอหงแค่เอาอันสูงหัน สูงตัวเหี้ยข้างขาน่ะ อีกสองหินแล้วมาเอาอีกแค่เขาได้เนาะ บ่ไว้แต่ยุงนี่แหละ อันนี้มันเป็นป่ายางเลยเนาะ
โอ้ปวดขา
หานอกก็หาอยู่เกิดคักเนาะ มันก็สวนมันต้น ข้ามหัวมาแล้วก็มาเอาอยู่ฝั่งหัวนี่เลย
นี่ก็เอาบนนี้เนาะ
มึงหน่อไม้ออมโก้
โอ้ ค่าละปวดขาละ ปลาวงลงไปลุ่มแล้วเนาะ
ไปแล้วไปหาอยู่หานำหันที มันโหมาหานี่แหละจ้ะ ตัดออกได้ว่าอันแข็งตีนมันน่ะมันนักเจ้าไปสินะอืม เออเออ ได้แปดนาทีละ บ่ปิดก่อนนะ
บ่ปลาเนี่ย เดี๋ยวมันเลย ไปเฮ็ดนอแซ่ติ
อืม
นอส้มนะ
อืม สมไม่เก่งเนาะ ใส่หน่อไม้กองหน่อไม้เกลือก็ได้นะ ทำกินก็แซ่บเลยเนาะ อุ้ย
นี่นี่
ฟันทิพย์ฟันทิพย์เอาครึ่งไปหุ่นก็ได้นะ อืม
ตับยานบ่ได้กินหนูตับน้อย
โบมัน เจ้าบ่เคยหาโนจะเคยได้เก็บแบบฉันแหละ
สับยานแต่มันมืดมันอ่อน
เขาก็ยังอยากได้หน่อสูงมันเข้าไป
ไปได้เติบปะเนี่ย
โหดเนาะเนาะ
โคตรว่าซั่น
ปอกนี่ปอกยันยุ่งหาม
สับยันมันมืด นี่จักนอช่องนอ
ซีโน่ โอ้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  ยุงลายให้กว่าเสือ ผู้ค้าบรนท้าให้แล้ว แต่เอามาแล้วเนาะก็ปอกมันหมดทันเลย อยู่ฝั่งนั้นก็ยังมีนะอยู่เนาะแคมพางไปพุ่นเนาะ แต่พอแล้วแหละเนาะ
ได้ปะเนี่ย
หมดแล้วมีแต่ช่องนอข้างหน้าเนี่ยแค่ไม่ฮะ ถัดออกตึมก่อนแข็งโหด อืม
ตัวนี้อ่อนแล้วเลยตัวนี้
จะให้ยัดตินอบดเนาะ
ได้มัน
ไปสำเร็จแล้วจบจบ
อ่อนนี่นะซ้อนนี่
ป้องทำอิฐก็ตัดทิ้ม นั่นน่ะอือเอา จงทิ้มในคอมันก็ทิ้ม เชือกเจ้าเด้
สรุปพี่น้อง กลางเป๋า บีได้ที่บ่นี่มั้ย ปีฮอดนำบ่ รถบ่
ได้
เอามีเลย
มีจุกฝัก โทรศัพท์
ไปพี่น้องโอ้ครั้งแรกครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตมาหานอ <laughs> เอาติดตามพี่น้องเบิ่งต่อไปเด้อ ขอบใจขอบใจโอ้ซ่อนซูมบักไล่ วิวน้ำปุยพี่น้องอันนี้เป็นเป่านอ <laughs> ไปห้านอมาเลย อ่าเป็นนอไม้ นอไม้โอ้ได้ตังว่าเครื่องเป่าอีกเลย คักไล่คักไล่ เด้ ดังสวดสวดนี่แม่น้ำแหละ เสียงน้ำไหล น้ำปุย เมืองเพียงแขวงไชยบุรี อ่ะเย็นดีเย็นดีไปแบกนอกันต่อก่อน อันนี้น้อยยังน้องบุ้งเนี่ย
นี่กันนอนโอ้ยไลฟ์นี่กัน เต็มเลย ไปมาก็หน่อยจะมาเอาไก่นี่เอา แถวนี้เป็นมันปานนอนดิน
เอาจับกองให้ไปนึง
นี่แต่นอนเนาะ
โอ้ย ไปขึ้นไปลงพี่น้องเอ้ย นอไปนอ ยังเห็นตอนเอาเราไปเบิ่งคลิปเด้อใน YouTube เด้อ
โนก็ไล่ให้ไล่ว่า เฮลนี่มือนะให้มาเอาเฮลนี่เนี่ย
ฮอดรถแล้ว
เอาก็ไปหีก่อนวะ
อุ้ยตาวรถก่อน นอดิบเนาะบ่แม่นนอแห้ง
อันที่หีกับแมนมันนี่
กุญแจรถอยู่ไสล่ะบาด
ก็ใช่ว่ามือพี่ก็จะรถกันได้ยัง บ่ได้หนีแล้วจ้ะ
มันมันหาทางก็รถมันเยี่ยม
อ้าว เขาจะผมไปเอาสำเร็จ
ล็อกสองสันสามสัน
เขาจะไปเบิ่งงัวบ่เนี่ย อืมไม่ไป โอ้ยโอ้ยเกาะกันแล้ว เอาไอ้พวกออกก่อน ยังมาไปไป ประตูไทย บึบึบะ ไปเมื่อบ้านเนาะเนี่ยเนาะ
ไป thank you พี่น้องไปเมื่อบ้าน จบแล้วเด้อ <laughs> ไปเปิดตอนทางขึ้นไปเนี่ยเขาจะเบิ้งได้บ่ ไปได้แล้ว ปิดคลิปเลย ขอบใจทุกคน